เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เรากำลังแพ็คอาหารไปแคมปิ้งกันนะคะ เราใช้เครื่องดูดลมออกนะคะ มันจะได้เป็นอย่างนี้ มันจะได้เป็นอย่างนี้ เวลาเราใส่ในตู้เย็นของเรา มันจะได้ไม่กินที่ เห็นไหมคะ นี่ และทิพย์ก็เป็นคนหั่น และปีเตอร์ก็เป็นคนดูดเอาลมออกค่ะ นี่เดี๋ยวทำให้ดู Why is it not? เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปใส่ไส้กรอก เอาไส้กรอกใส่ Can't do it. ไม่ เห็น
Separate them out, just find a little bit.
เราไปซื้ออันนี้เครื่องนี้มานะคะ แล้วก็ถุงมา 70 ดอลทั้งหมด ใช้ดีมากเลยค่ะ ดูดเอาลมออก เสร็จแล้ว ไหนดูสิ ก็ได้ไหม Good morning ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ทิพย์ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ Stradbroke Island นะคะ หรือเกาะ Stradbroke นะคะ เราจะไปแคมปิ้งกันที่นั่นประมาณ 4 คืนนะคะ แล้วในตอนนี้ทิพย์อยู่ในรถนะคะ เรากำลังรอเรืออยู่นะคะ อยู่ที่ท่าเรือนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30ค่ะ และเรือก็จะออก 7 โมงเช้านะคะ ในรถนี้ก็มีของแออัดไปหมดเลยค่ะ เพื่อนๆมีเก้าอี้2ตัวนะคะ แล้วก็เต็นท์ที่เราจะกางไว้นะคะ มันประมาณขนาด 6 เมตร ถึงกว้าง 6 เมตร กว้าง 3 เมตรนะคะ แล้วก็ ยาว 6 เมตร กว้าง 3 เมตร ใช่ แล้วก็ เอาอะไรไปอีก ที่อาบน้ำของเรานะคะ เราต้องเอาที่อาบน้ำไปด้วย เพราะว่าไม่อยากเป็นเนื้อเค็มตลอด 4 คืนนะคะ แล้วก็เอาถังแก๊สไปด้วย เพราะว่ามันจะทำให้เรา ได้อาบน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เอาอะไรไปอีกเครื่องครัว เอาเครื่องครัวไปด้วยค่ะ มันเขาเรียกว่า camp oven นะคะ ก็เหมือน หม้ออบดินนะคะ ทิพย์ก็จะทำอาหารในนั้น มันเป็น camp oven มันเป็นหม้อทำจาก เหล็กนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ แล้วก็ช้อนจานชามอะไรอย่างงี้แก้วเราก็ต้องไปด้วยมีดอะไรไปเป็นเอาไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าที่นั่นก็เป็นแค่ชายหาดนะคะ แล้วก็ป่านะคะ แล้วก็เอา ถ่านไปด้วยนะคะถ่านสำหรับไปจุด campfire แล้วก็ที่จุดไฟนี่นะคะ เราก็ต้องไปจุดไฟ ตอน จะได้มี atmosphere นะคะ แล้วก็นี่ถือถุงอาหารแห้งนี่เก้าอี้พับอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญก็คือกระดาษชำระต้องเอาไปด้วยนะคะ กระดาษชำระก็ต้องเอาไปด้วย นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 40 ปีตั้งแต่เกิดมาไม่เคยไปอึในป่าเลยนะคะเพื่อนๆ ก็นี่คงเป็นครั้งแรกที่ทิพย์จะต้องไปอึ ในป่านะคะ Oh my god จะทำยังไงดี ไม่เคยไป ก็คือเอา เขาเรียกว่าอะไร จอบหรือเสียมอะไรเนี่ยแหละค่ะ ไปขุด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  ใน ขุดทรายนะคะ ให้มันเป็นรู แล้วเราก็อึไปในหลุมนั้น แล้วเราก็เอาทรายกลบนะคะ <laughs> เป็นแบบว่าใช้ชีวิตแบบ ชนบทมากเลยค่ะ ชีวิตเรียบง่ายนะคะ เขาเรียกว่าชีวิตเรียบง่าย ดูสิว่าจะทำได้ไหม หรือเอายังไง ค่ะ เพื่อนๆ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรารอเรืออยู่นะคะ ให้เราเปิดเข้าไปนะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเปิดนะคะ นี่เรามาดูคิวรถต่อเลยนะคะ นี่รถของเราข้างบน roof rack รถของเราก็มี Max Track นะคะ ที่สีส้มๆ แล้วก็ล้อสำรองนะคะ Max Track ของเรานี้ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยค่ะ โชคดีมากเลยเพื่อนๆ เกาะนี้นะคะ ปีเตอร์เขาบอกว่ามันมีส่วนที่ เป็นถนนลาดยางนะคะ แล้วก็มีส่วนที่สำหรับคนไปแคมปิ้งอย่างเรานะคะ มันถึงมีรถแบบว่า all wheel drive ไปได้นะคะ ก็คือรถพวกRAV4 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รถเก๋งประมาณนี้นะคะ เห็นไหมรถเก๋งก็ไปได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ไปพักอยู่แถวแคมปิ้งที่เราจะไปพักนะคะ เขาไปวิ่งอยู่ตามถนนลาดยางค่ะ น่ะ เราไปดูซิลุงรอบกับป้ารอรออยู่ไหน นี่ไงลุงรอบ รถของแก Toyota Land Cruiser อ้าว ทำไมแกไม่มาต่อคิวอะ ไปจอดตรงนั้นทำไม แปลก อ๋อ ตอนที่เราจะมานี่นะคะ เราต้องซื้อตั๋วออนไลน์นะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าทะเบียนรถอะไร แล้วก็จะมาขึ้นเรือเที่ยวไหนนะคะ แล้วเขาก็จะมาเช็คอิน มาถึงก็มาเช็คอินนะคะ แล้วเขาก็จะดูตามทะเบียนรถเรานะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าให้ไปอยู่ในเลนไหนนะคะ นี่ค่ะ รถลุงรอบแกมีแบบว่าเต็มพร้อม เพราะว่าแกเป็นผู้ชำนาญแคมปิ้งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราได้เข้ามาจอดในเรือแล้วนะคะ ตรงหน้าเรือเขาก็จะมีผู้กำกับอยู่นะคะ ว่าให้เรามาจอดตรงไหนจุดไหนนะคะ แล้วแต่ความใหญ่ของรถ แล้วก็รถของใครมีสัมภาระอยู่ข้างบนรถหรือเปล่านะคะ แล้วรถของใครที่ลากเอารถบ้านมาก็ต้องจอดจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะแล้วก็เสียเงินมากหน่อย เพราะว่ามันกินที่ในบนเรือนะคะ ตอนแรกนะคะทิพย์กับปีเตอร์นะคะ ก็สองจิตสองใจอยู่ว่าจะเช่ารถบ้านมาหรือเปล่า เพราะว่ามันสะดวกกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องขนนู่นขนนี่ แต่ว่าค่าเช่าก็แพง แล้วก็ค่าข้ามเรือก็แพง และที่สำคัญนะคะ หลังจากเช่าเราต้องทำความสะอาดก่อนคืนเจ้าของอีกนะคะ ก็เลยไม่เอาดีกว่าเที่ยวนี้ค่ะ เราไปดูข้างบนกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่ที่ท้ายเรือนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งออกมาจากใช้สุขาอนามัยบนเรือนะคะ ของเขาสะอาดมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วในเรือเขาก็จะมีร้านกาแฟขายกาแฟอยู่นะคะ แล้วก็มีขนมขายอย่างพวกมัฟฟิน แล้วก็พายต่างๆนะคะ เมื่อกี้ทิพย์ก็ไปสั่งกาแฟมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชมวิว จะเดินพาขึ้นไปชมวิวข้างบนเรือนะคะ เพื่อนๆ ตอนแรกเราก็สงสัยนะคะว่าทำไมลุงรอบกับป้ารอรอไม่มาจอดรถต่อคิวกับพวกเรา ตอนก่อนขึ้นเรือนะคะ เราก็ถามว่าทำไมไปจอดตรงนั้น เขาบอกว่าลุงรอบอะจองตั๋วผิดวันเขาจองเมื่อวันเสาร์ที่แล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้วไม่ใช่วันนี้ค่ะ <laughs> เราก็สงสัยว่าแกจำผิดวันหรือไง ก็เขาแล้วที่เช็คอินเขาก็บอกว่า จะต้องรอจนกว่าที่ จำนวนรถที่เช็คอินครบก่อนแล้วถึงจะขึ้นถ้ามีที่ว่างเขาถึงขึ้นได้ แต่โชคดีนะคะที่มีที่ว่างเขาก็เลยให้ลุงล็อบขึ้นมาเที่ยวเดียวกับพวกเราค่ะ ดีมากเลยค่ะ ไปเจอกันที่เกาะเลยนะคะเพื่อนๆ เกือบถึงเกาะแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ กำลังเตรียมตัวลงจากข้างบนเรือไปที่รถของเรานะคะ พร้อมที่จะออกรถออกจากเรือค่ะ เราต้องเอาลมออกจากยางรถยนต์ให้เหลือ 18 PSI นะคะ เพราะว่าเราจะวิ่งไปทางทะเลทรายวิ่งไปบนชายหาดนะคะ ล้อมันจะได้สัมผัสกับทะเลทรายมากขึ้นแล้วมั จะเกาะ กับพื้นมากกว่านะคะ เพราะว่าทะเลทรายมันนิ่ม เห็นนะคะ เราทำทุกคันเลย แล้วเวลาเราถึงที่ถนนลาดยางเราถึงจะ สูบให้มันอยู่ในระดับเดิมนะคะ นี่ไงรถคันนี้เขาออกมาจากทะเลทราย นะคะ คันนี้เขาก็ทำ ต้องทำทุกคันเลยนะคะ อันนี้เราตั้งไว้แล้ว ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราได้เข้ามาอยู่ในชายหาดสำหรับ 4 wheel drive แล้วนะคะ และกำลังขับไปตามหาจุดแคมปิ้งของเรานะคะ เราตามหาจุดแคมปิ้งของเราไม่เจอค่ะเพื่อนๆ ทำยังไงดี และเราก็ติดต่อกับไมเคิลกับจิเลียนไม่ได้ค่ะทางโทรศัพท์ เพราะเขาอยู่ที่ตรงที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ แล้วโทรศัพท์ของเราทั้งทุกคนมีสัญญาณอยู่แค่ 3G ค่ะ เราก็ต้อง ดูในแผนที่ navigation นะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนค่ะ เราก็คำนวณดูกันแล้วนะคะ มันควรที่จะอยู่ในทางทิศใต้ค่ะ เราก็เลย ขับรถไปทางทิศใต้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้เราต้องขับไปแบบนานๆ หลายกิโลเมตรค่ะ <laughs> คงอาจจะได้เจอ จุดแคมปิ้งของเรานะคะเพื่อนๆ ไปลุ้นกันเลยค่ะ อีฟก็ถามกับปีเตอร์ว่าเธอไม่เคยมาเกาะนี้เหรอ เขาก็บอกว่าเคยมาตอนสมัยเด็กๆ ตอนประมาณอายุ10กว่าขวบ ตอนนี้เขาจำไม่ได้ เพราะว่านานมากแล้ว แล้วเกาะนี้ก็เป็นเกาะ ปกครองด้วยชาว Aborigines ก็คือคนพื้นเมืองของประเทศออสเตรเลียนะคะ เขาก็เลยทำแบบชาวบ้านชาวบ้านไม่มีป้ายบอกอะไรมากมายสักเท่าไหร่ค่ะ ตกลงว่าในที่สุดนะคะ ป้าลอโร่ก็ติดต่อกับไมเคิลได้นะคะว่าเราจะต้องขับไปตรงจุดไหนนะคะ นี่คือ ที่ตั้งแคมป์ของเรานะคะเพื่อนๆนะไมเคิลกับลุงรอบและก็จิเลียน ไปเอาน้ำสำหรับที่เราจะอาบน้ำนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีก๊อก เราจะต้องไปหา main beach ไป เขาเรียกอะไร สถานที่ที่มี สุขาสาธารณะ มันจะมีก๊อกที่นั่นนะคะ นี่ค่ะ ที่ตั้งแคมป์ของเรา อันนี้ ที่อาบน้ำของ ลุงเรากับป้าลอโร่นะคะ แล้วก็ที่นอนของเขา ที่นอนของเขาในที่สีเขียวกับเหลืองนะคะ อันนี้ที่อาบน้ำ นี่ค่ะ ที่ตั้งแคมป์ของเรา แล้วอันนี้ก็คือจุดส่วนรวมนะคะ เป็นห้องครัวของพวกเรา นี่ค่ะ เต็นท์ห้องครัวของพวกเรานะคะ นี่น้องพอลลี่ หมาน้องพอลลี่ค่ะ ที่นี่เขาให้เอานำสุนัขมาได้ แต่ว่าเป็นบางจุดเท่านั้น ตัวนี้ชื่อรูบี้ นะคะ นี่ที่ครัวของทิพย์ค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ที่ตั้ง แคมป์ของไมเคิลกับจิเลียนนะคะ ที่นอนของเขา แล้วคืนนี้เราจะ ผิงไฟกันค่ะ แล้วก็จะทำอาหารกันที่นี่ ปิ้งปิ้งย่างย่าง นะคะ นี่วิวของเรา สวยไหมเพื่อนๆ นี่เราไปดูแคมป์ของทิพย์กับปีเตอร์นะ นี่ที่ตั้งแคมป์ของทิพย์กับปีเตอร์ อยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม นี่ที่นอนของเราค่ะ ข้างในนี้ เราปิดไว้ เห็นไหม ที่นอนของเราค่ะ แล้วก็อันนี้ที่อาบน้ำค่ะ นี่จอบไว้หรือเสียมเนี่ย จอบหรือเสียม เอาไว้เวลาไป และอันนี้ไฟค่ะ เห็นไหมไฟ ไฟสำหรับตอนกลางคืน ตัวนี้ นี่คือไฟของเรา เราจะต้องเสียบกับรถนะคะ เพื่อที่จะได้ไฟฟ้า นี่เขาเรียกเราระเบียง เราเรียกระเบียงนะคะ แล้วเราก็เอาเก้าอี้ของเราตรงโน้นมาวาง นั่งชมวิวของเรานะคะ นอนฟังเสียงคลื่นค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวทิพย์จะไปเล่นน้ำแล้วนะคะ หลังจากที่เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันกันเสร็จนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะมาลิ้มรสขับ 4 wheel drive บนชายหาดกันนะคะเพื่อนๆ มาดูไมเคิลกันเลยค่ะตอนนี้สภาพทรายนะคะมันนิ่มมากค่ะเพื่อนๆ มันก็ทำให้รถของเรานะคะทำงานมากขึ้นค่ะ ก็เหมือนกับเพื่อนๆไปเดินชายหาดตอนทรายนิ่มอะค่ะ ก็ทำให้เหนื่อยขึ้นใช่ไหมคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ไมเคิลเขาก็ถอยมาตั้งหลักค่ะ เขาก็ให้เราไปก่อนนะคะ ดูซิเราจะรอดไหม เพื่อนๆ มาดูกันเลยค่ะ ว่าเราจะติดกักอะไรหรือเปล่าคะ ไม่เลยค่ะ เราผ่านมาเรียบร้อยค่ะ เพราะเทคนิคของการขับรถของปีเตอร์และสภาพรถของเรา handle กับสภาพทรายนิ่มได้ค่ะ เพื่อนๆ เรามาดูไมเคิลกันเลยค่ะ Oh my god เพื่อนๆดูไมเคิลสิเขาติดแงะอยู่ที่หลุมทรายค่ะเพื่อนๆเราจะต้องมาช่วยเขาค่ะ ปีเตอร์ออกมาตรวจสำรวจดูนะคะว่าเราจะช่วยเขาวิธีไหนค่ะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆว่าเขาจะออกจากหลุมทรายได้หรือไม่นะคะและเราจะใช้วิธีไหนช่วยเขาออกมานะคะและใช้เวลานานเท่าไหร่ค่ะมาลุ้นกันเลยค่ะ และแล้วนะคะในที่สุดค่ะเพื่อนๆเราก็ได้ใช้กระดาน Max Trax ของเรานะคะกระดานสีส้มนั่นเองนะคะมาช่วยไมเคิลออกจากหลุมทรายค่ะมาดูวิธีใช้ของมันกันเลยค่ะและประโยชน์ของมันคืออะไรและใช้ยังไงค่ะ ขุดต่อไปขุดไปเลยค่ะล้อหน้าล้อหลังค่ะเอาทรายที่อยู่ระหว่างล้อให้มันออกนะคะและเราก็จะเอากระดานเสียบไว้นะคะ หลังจากความมันและเหนื่อยเชียร์ไมเคิลแล้วก็ปีเตอร์นะคะเรามารับประทานอาหารเย็นเบาๆกันนะคะเพราะว่าตอนกลางวันทานเยอะแล้วค่ะเรามากินกุ้งกันเลยค่ะกุ้งสดๆอยู่ทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลใช่ไหมคะ เอากันเลยค่ะคนละครึ่งกิโลค่ะ พบกันตอนต่อไปค่ะบาย